เกษตรที่ผมเฮ็ดเป็นเกษตรแบบผสมผสานกินทุกอย่างที่ปลูกเลี้ยงทุกอย่างที่กินจุดพลิกผันในชีวิตเฮ็ดคลิปลง YouTube ครับผ่านไป 6 เดือนผู้ติดตามโดยรวมกว่า1,400,000 คนครับ
อะไรนะ
โจทย์ตรงนี้นะครับจะต้องฝึกทักษะบางอย่างในการให้อาหารกับพืชพันธุ์ของเขา เป็นการหว่านปุ๋ยให้ตรงจุดตีวงครับ ยิงครับ ยิงไม่โดนครับ
โอ้ยตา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 ยพ่อเอ้ย
เครื่องมันพาหมุนตลอดอุ้ย
โอ้ยตาเห็น
โอ้ย
แล้วรถไปไหนฮะ
โอ้โหเขียวอะไร
เขียวปั้นเลย
นี่ใหญ่จัง
เนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ ผมน้องน๊อตครับนายฤทธิรงค์
น้องน๊อต
นามวงศ์ปัจจุบันนี้อายุ 22 ปีแล้วครับ ผมมีอาชีพเฮ็ดเกษตรเต็มตัวเลยครับ ตั้งแต่ผมเรียนจบมาผมก็มาเริ่มเฮ็ดเกษตรได้ 4 ปีแล้วครับ เกษตรที่ผมเฮ็ดก็เป็นเกษตรแบบผสมผสานครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เลี้ยงทุกอย่างที่กิน แล้วก็กินทุกอย่างที่เลี้ยง เริ่มจากต้นไม้ต้นแรกที่เฮาปลูกเลยนั่นก็คือต้นหมากทุเรียนนะครับ ถัดมาจากน้อยก็เป็นหมากละมุด แนมขึ้นไปข้างเทิงนี่ก็จะเป็นเครือกล้วยเครืองามๆเลย บัดแนมลงมาข้างต่ำๆนี่ก็จะเป็นบ่อกบนะครับ ภายในบ่อกบเฮาก็จะมีการปลูกผักบุ้งไว้ ผักบุ้งนี่เฮาก็จะใส่ในการเก็บมาให้ไก่ไข่ของเฮากินนะครับบ่ว่าจะเป็นไก่ไข่หรือไก่บ้าน ผลไม้อีกอย่างหนึ่งที่ผมมักนั่นก็คือหมากลิ้นจีนะครับ เพราะว่ามักก็เลยปลูกไว้กินเอง ตรงนี้ก็เป็นบักมี่นะครับ หันไปทางนี้ก็เป็นมะปราง อันนี้เป็นต้นหมากสีดานะครับ แล้วก็ถัดมาหมองนี้ก็จะเป็น ต้นหมากเบนนะครับ หรือว่าภาษากลางเขาเอิ่นว่าตะขบยักษ์ เป็นผลไม้ตามฤดูกาล หันขวามาอีกนิดนึงก็เป็นต้นบักม่วง
อืม
ย่างมาอีกบอกกี้ก้าวก็จะเป็นต้นบักนาวไว้สะใส่ตำบักฮุงนะครับ
อ่า
หมองนี่เป็นพื้นที่ไก่เหล่าไก่ไข่ของเฮา
โอ้เลี้ยงแบบ
ภายในเหล่าไก่ไข่เฮาก็จะปลูกไผ่ไว้นะครับ ซึ่งเป็นหน่อไม้ที่ออกหน่อให้เฮากินทั้งปีเลยนะครับ บัดพ่อยางมาอีกบ่กี่ก้าวก็จะเป็นบ่อปลาที่เฮาเลี้ยงปลาแบบผสมผสานเลี้ยงปลาหลากหลายชนิด เรียกได้ว่าแทบจะซ้ำตลาดสดเลยครับ
โอ้โหเยอะมาก
เออจริงนะเนี่ยนะโหเก่งมากเลยอะ
นอกจากผมเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานแล้วผมก็จะมีการเฮ็ดนาเอาไว้ถ้ากินเหลือกินก็พอได้ขายครับ แต่ก่อนหน้านี้พ่อแม่ผมเฮ็ดมาแล้วก็ผลผลิตก็ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพิ่นเฮ็ดตามความรู้ที่เพิ่นมีบัดพอผมได้เข้ามาเป็นแรงหลัก ผมก็เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเฮ็ดให้ผลผลิตผมหลายขึ้นเท่าโตเลยครับ แล้วก็ข้าวที่เฮ็ด นอกเหนือจากเราสิได้กินแล้วมันก็พอได้เหลือขายนั่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ดีแรงนั่นก็คือเราบ่ค่อยได้ซื้ออยู่ซื้อกิน เพราะว่าเกษตรผสมผสานเรามันตอบโจทย์ในด้านแหล่งอาหารอยู่แล้ว
โอ้ยชีวิต
ก็กลายเป็นว่าการเกษตรเริ่มอยู่ตัวแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขบ่ได้ดิ้นรนอิหยังมากมายแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เลยอยากเอาความรู้ที่มีมาถ่ายทอดให้กรรมการและก็ท่านผู้ชมเราครับ เดี๋ยวมีอิหยังแหน่ไปรับชมกันเลยครับ
โอ้
<laughs> สุดมีความสุขอ่ะ
โห ดูมีความสุขจังเลยอ่ะ
เด็ก เด็กอยู่นี้เด็กเก่งมากเลยนะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายฤทธิรงค์ นามวงศ์อายุ 22 ปีครับมาจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เห็นชีวิตของน้องน๊อตแล้ว มีความสุขเลยอะ
ครับ
ชีวิตแบบ
อิจฉาเลยอ่ะ
ไม่ต้องไปหาซื้อกินน่ะ
ครับมีชีวิตแบบชิวๆครับ
นี่ไงมันสุดยอดตรงนี้นะบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
แล้วน้องน๊อตนี่อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุ 22 ปีครับ
แสดงว่าเพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนมาครับแต่ว่าบ่จบครับเพราะว่า
อ่า
มีความอยากออกมาทำเกษตรครับ
ตอนเรียนโทษทีฮะเรียนเกี่ยวกับอะไรฮะ
ตอนเรียนเกี่ยวกับเรียนสร้างกลครับตามหมู่ไปเรียนครับเพื่อที่จะอยากไปเฮ็ดงานอยากมีงานทำครับ
ครับ
ค่ะ
พอเวลาไปเรียนแล้วถึงเวลาไปฝึกงานนะครับได้ไปใช้ชีวิตเป็นพนักงานโรงงาน ก็เกิดว่าความสุขมันหายไปครับเริ่มเข้างานเป็นเวลาแล้วก็บ่มีวันหยุดตามที่ใจเฮาเคยได้สัมผัสมาก่อน ก็เลยเกิดความมั่นใจว่า บ่อยากเป็น คนทำงานประจำอีกต่อไปครับแล้วก็บอกกับเจ้าของว่าในชาตินี้จะเป็นนายตัวเองให้ได้บ่ทางใดก็ทางหนึ่งครับแล้วก็ย้อนกลับมานึกว่า เป็นอาชีพที่เป็นดั้งเดิมของเขาคือการเกษตรครับตัดสินใจบอกพ่อกับแม่ว่าบ่อยากเรียนต่อแล้วบ่อยากไปเฮ็ดงานแล้ว
อืม
ขอกลับมาเฮ็ดเกษตรครับ
การที่กลับมาเนี่ยเราก็จะเห็นนะ
อืม
บางครั้งบางทีเนี่ยเกษตรกร ในบ้านเรา บางคนก็ไม่สามารถทำให้เลี้ยงชีพได้ อะไรที่น๊อตทำแตกต่างออกไปคะ
สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือการทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ครับ สร้างทั้งแหล่งอาหารอย่างเช่นตั้งโจทย์ว่าถ้าเฮาอยากกินส้มตำสิ่งที่เฮาต้องใส่ส้มตำมีอหย่างแน่แล้วก็นำทุกอย่างที่ต้องใส่ในการทำส้มตำมาปลูกในพื้นที่ของเจ้าของครับ
อ๋อไป
อืม
ทำเองหมด
ไอ้ทฤษฎีใหม่นี่มายังไงอะคะ
ได้แนวทางมาจากโลกโซเชียลก็คือตามที่เข้าใจก็เฮ็ดแบบผสมผสานหลากหลายปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกครับ
อ๋อ
ชอบจังเลย
มากกว่าการแค่ทำนา
โอ
เอ้อ
ไอเดียดีมาก
เลิศ
เจ๋งเจ๋ง
แล้วเคยตั้งแต่พอเริ่มทำมาครับมันมีล้มเหลวบ้างไหมหรือว่าได้เลยตามที่คิดครับ
มีครับหลังจากที่ตัดสินใจมาเฮ็ดเกษตร ผมก็ลาออกจากการฝึกงานแล้วก็หยุดเรียนหนังสือ
หยุดเรียนเลย
แต่พอผมหยุดบ่เรียนต่อแล้วนะครับคนรอบข้างก็จะบอกว่า ผมหมดอนาคตแล้วครับ รวมไปถึงคนที่ผมฮักที่สุดก็บอกว่า ผมหมดอนาคตแล้ว
คำพูดของคนที่เรารัก ใครคะ
ก็มีของแม่ครับเป็นหลักแล้วก็ของคนรักที่คบกันเป็นแฟนนะครับ
อืม
ก็ เลิกกันเลยครับ เขาบอกว่าเฮาบ่มีอนาคต แล้วสุดท้ายเฮามาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตร
อืม
ในช่วงแรกเฮาบ่มีรายได้เลยคำว่าบ่มีอนาคตที่เขาเว้าไว้มันเริ่มชัดเจนขึ้น เป็นช่วงที่ท้อครับ
อืมแล้วตอนท้อเอาอะไรเป็นกำลังใจให้กับตัวเองที่จะเดินข้ามตรงนั้นมาฮะ
ผมศึกษามาคักครับ ผมเห็นตัวอย่างคนอื่นแล้วว่าเขาทำได้ ผมก็ต้องทำได้คือกัน แต่ว่าแค่ผมต้องพยายามมากขึ้นครับ สิ่งที่เป็นแรงผลักดันหลักๆเลยก็คือความศรัทธาในตัวเองอย่างแรงกล้าครับ มีความศรัทธาในตัวเอง มั่นใจว่าเฮาเฮ็ดได้แน่นอนครับ โดยความที่ผมกล้าทำคลิปลง YouTube ครับ
อืม
เป็นจุดพลิกผันในชีวิตผมเลย ผมเริ่มต้นลงมือเฮ็ดคลิปลง YouTube ครับ ระยะเวลาผ่านไป 6 เดือน ผมได้รับรายได้ก้อนแรกแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการเฮ็ดให้ผมสู้มาครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับการทำ YouTube Facebook และก็ TikTok ครับ ผู้ติดตามโดยรวมก็ บ่ถือว่ามากแล้วก็บ่น้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,400,000 คนครับ
โอ้โห
อะไรนะ
ล้าน
คน
ล้านสี่
สี่
ตามเป็นล้าน
ครับ
เฉียบอ่ะ
จากทุกแพลตฟอร์มรวมกันเงี้ยเหรอคะ
จากทุกแพลตฟอร์มร่วมกันครับ
สุดยอดชื่อช่อง
ชาวสวนยุคใหม่ครับ ใน YouTube ใน Facebook ก็ชาวสวนยุคใหม่ครับ แล้วก็ใน TikTok จะเป็นคนรักเกษตร.com
และใน
ครับ
คนรักเกษตร .com
ครับ
โอ้โห
อ๋อ แล้วตอนนี้มาถึงวันนี้ที่เรามีผู้ติดตามเป็นล้านนะแล้วก็หารายได้จากตรงนี้ได้ด้วย คนที่เขาเคย พูดด้วยความเป็นห่วงในวันนั้นนะ
ครับ
วันนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ตอนนี้รู้สึกยินดีครับ แล้วก็โดยเฉพาะแม่ของผมที่ผมลงคลิปแต่ละอย่างไปกดแชร์ไปเต็มหน้าเฟซเลยครับ
อืม
แล้วก็จะมักไปอวดว่านี่ละลูกชายหนูที่ เลิกเรียนมื้อนั้นที่เศร้าเรียนคิดว่าบ่มีอนาคตนะครับ ปัจจุบันนี้คิดว่า อนาคต
มันอยู่ในมือเรา
อยู่ในมือแล้วครับ
อืม
เกินคาดครับ
ครับ
ตอนนี้เกินคาดครับ
จ้ะ ช่องของคุณคุณรู้ไหมว่าทำไมคนถึงติดตามคุณมากมายขนาดนี้เพราะอะไรฮะ
อืม
เพราะว่า ผมเฮ็ดมาแล้วก็มีประสบการณ์มาหลายครับ หลังจากที่มีประสบการณ์ผมก็ถ่ายทอดประสบการณ์นั้น
อืม
บ่ได้ถ่ายทอดแค่ความสำเร็จครับ ทุกอย่างที่ผมทำแล้วล้มเหลว ผมก็ถ่ายทอดความล้มเหลวออกมา
ปีหนึ่งอย่างเงี้ยผลผลิตของเรามันตีเป็นมูลค่าหรือตีเป็นปริมาณได้เท่าไหร่ครับ
ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่นะครับ มันก็อยู่ที่แต่ละปีจะบ่เท่ากัน
ครับ
นะครับด้วยความที่ผมเป็นคนรุ่นใหม่ครับ ผมก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมมาอีกว่าเราจะเฮ็ดเกษตรเฮ็ดนาจั่งใดให้มันได้ผลผลิตมากขึ้น ก็ไปรู้เรื่องการใส่ปุ๋ยพืช
อืม
ใส่ปุ๋ยให้ถูกช่วง
อืม
ใส่ปุ๋ยแต่ละสูตรมันจะปรับเปลี่ยนกัน คนสมัยก่อนจะใส่แค่สูตรเดียวไปเรื่อยๆ
อืม
อืม
เลย
อืม
ผมก็เลยรู้วิธีการใส่ปุ๋ยแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนมาใส่เป็นปุ๋ยทิพย์ครับ ปัจจุบันนี้ผลผลิตจาก 700-800 กิโลต่อไร่ ปัจจุบันนี้ตัน1ตันขึ้นไปครับ
โอ้
โอ้โห
สูงสุดที่เคยได้1 ตัน400กิโลก็มีครับ
โอ้
โอ้โห
อืม
ไอ้ยา
เท่าตัวเลย
คิดยังไง กับคำว่าทำนาไม่มีวันรวย
คำเว้าที่ทำนาบ่มีวันรวยเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากคนที่ทำแล้วบ่ประสบความสำเร็จเพราะว่าเป็นคนที่เฮ็ด โดยบ่ได้พัฒนาความรู้ ในช่วงที่เขาราคาตกนั่นก็คือเป็นเขาตามฤดูกาลครับ ด้วยความที่เขาเฮ็ดเขาตามฤดูกาลไปทุกๆปี ก็เฮ็ดให้เขาเวลาที่ตามฤดูกาลเขาเฮ็ดกันทั่วประเทศแล้วก็ผลผลิตมันล้นตลาดราคามันก็ถูก
อ่า
พอเขาเอาไปขายเขาก็ขายได้ในราคาที่ถูกแล้วก็เกิดคำว่า
อ่า
ทำนาไม่มีวันรวย
โอ้สุดยอดแล้ว
นี่นะ นี่นะโอเค
เขาที่บอกว่าทำเกษตรแล้วต้องจน
ไม่จริงไม่จริงเสมอไป
ไม่จริงแล้วฮะ
ครับ
นะแล้ววันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปก็คือทุนครับเพื่อที่จะเอาไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ ในการเอามาซอยในเดือนการทำเกษตรครับ
ครับ
โอเค อ่ะมาวันนี้เราคงได้ดูวิถีชีวิตของน๊อตนะคะ
ครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับน๊อตครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากดีใจมากที่น๊อตมารายการนะครับท่านผู้การครับนี่คือคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับที่มีวิธีการทำเกษตรกรรมที่แบบใช้ความรู้มาผสมผสานด้วย น๊อตตอนนี้รับราชการอยู่
ครับ
อีกกี่เดือนปลดประจำการ
อีก3 เดือนครับ
อีก3 เดือนนะครับนี่ก็คือเวลาว่างก็มาช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยท่านผู้การครับเดี๋ยวน๊อตจะมาสอนพวกเรา ฟาดข้าว หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า
นวดเข่าครับ
นวดข้าวคืออย่างไรครับทีมงานมาเลยครับ
ฟาดข้าว
น๊อตเราหลบแป๊บหนึ่งเนาะ
ว้าว
ครับ
ท่านผู้การครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เดี๋ยวน๊อตอธิบายหน่อยว่านี่คือไม้นวดข้าวเนาะ
ครับ
เวลาเราจับทำยังไงครับให้กรรมการดู
เขาจะคีบแบบนี้ครับไปแบบตรงๆเลย คีบแล้วก็งัดขึ้นมาครับ
อ๋อ
แค่นี้ครับ
อ๋
จะล็อกเขาละล็อกเขาละ
แล้วก็
อ
ล็อกตรงนี้แล้วเขาก็ฟาดเลยครับ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะมีโจทย์บางอย่างมาท้าทายท่านผู้การครับคือโจทย์เนี่ยครับยิ่งกรรมการทำเยอะ ก็จะทำให้น๊อตเนี่ยลำบากมากขึ้น ผมคิดว่าดังนั้นเนี่ยเราไม่ควรใช้กรรมการเต็มทั้ง3ท่านเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิด3ท่านเนี่ยเดี๋ยวจะยากไปสำหรับเขาขอแค่2ท่านนี่เดี๋ยวเป็นโตกับเป็นพี่หอย
ได้ครับ
สบายครับ
นะครับพี่โตพี่หอยเชิญครับมาครับ
มา
มาครับ
พี่โตคิ้วขมวดสุดแรง
น๊อตมาทางนี้ กรรมการครับ ผมให้เวลา2ท่านช่วยกัน45 วินาทีนะ
อ๋อโอเค
พี่หอยกับโตครับนี่นะครับฟาดตรงนี้นะครับ
ครับคุณให้ความรู้ผมแค่นี้
ประมาณนี้แหละครับ
อะไร ทำอะไร
ไม่มันถูกแล้ว
ยังไม่นับเลย
ไม่นี่ถูกแล้วครับ
เอามา
ใจเย็นๆ
ลองดู ก่อนเลย
ครับ
ใจเย็นๆพร้อมนะครับ
เอามา
อย่าตีใส่กันนะครับ
อ๋อมาคนละอันกันเลยครับคนละอันเลยครับ
อ่ะโอเค
พร้อม เวลา45 วินาที
คุณไปฟาดก่อนเลย
เตรียมตัว เริ่มครับ ข้าวมาแล้วครับข้าวมาแล้วครับ เดี๋ยว นิดเดียวพี่โตหยิบออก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 ไม่ได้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 มันขวางมันขวาง
เอาออกมาเอาออกมา เอาออกมา ไม่ใช่การควบคุม
มันขวางต่อครับต่อพี่โตต่อครับ พี่มันขวางมันขวาง มันขวางพี่หยิบออกหยิบออก
โอ้ย ให้เขาใช้มือเถอะค่ะ
ดีครับดีครับดีครับอุ้ยมาเยอะเลยครับมาเยอะเลยครับ
เออดีโตถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้พี่โตเก่งพี่โตเก่ง
ถูกแล้ว เออ
5 3 2 1 2 0 ครับ
หมดแล้ว
สักครู่ครับสักครู่ครับ ผมไม่ค่อยเคยเห็นคุณโตเกลี้ยกล่อม
ทำไมโหดเหี้ยมอย่างนี้ล่ะฮะ
นี่เป็นภาวะที่คุณโตเกลี้ยกล่อมครับ
ผมรู้สึกว่าไม้ไม่ค่อยช่วย <laughs>
พี่ไม้มันช่วยจริงๆโตไม้มาช่วยจริงๆพี่หอยไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับพี่เดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกินครับเป็นเพราะมันจะมีผลต่อน้อง
ผมคิดว่ามือเร็วกว่า
อะไรนะ
มีผลต่อน้อง
เหรอ
แต่ผมจะบอกให้เลยนะว่าเกมนี้จริงๆผมเอาโตคนเดียวก็พอ เนอะ
คุณยังไม่เห็นความสามารถของผมเลยอ่ะ
หางย้อยทีมงานครับเราต้องกวาดลงครับต้องกวาดลงจะดูปริมาณที่ โตและคุณศักดิ์สิทธิ์ทำได้นะครับ
เดี๋ยว ไม่มีผมเลย
พี่ได้กี่เม็ด
ก็มีบ้างอ่ะ ผมยังสงสัยนะว่าทำไมไม่ใช้มือ
เดี๋ยวพี่จะได้ทราบครับ เอาละครับ ดูจาก จำนวนที่ได้นะครับได้ไม่ถึง5มันถึง2ไหมครู2ก็ไม่ถึงเนาะ
ให้เขาเถอะ
ครูเอางี้ไหมเดี๋ยวจับเขย่านิดนึงอ่ะให้มันดูว่ามัน
พี่เขย่าพี่เขย่า
ลองสิลองสิ
พอได้ห้าพอได้
ประมาณ
ห้านะ
อนุโลม5 ประมาณ
ห้านะ
ไป
5ผมท้าน้อง เวลา45วินาทีเหมือนกันพี่เวลาเท่ากันพี่ท้าน้องเท่าไหร่พี่ได้5เนี่ย
ผมว่าเอาสัก15ดีกว่า
15 15นี่คือ3เท่านะ
15 15นี่ก็เยอะแล้วนะ
3 เท่า45วิ15รับคำท้าไหมครับ
รับครับ
รับคำท้านะครับพวกเราครับกำลังใจกับน็อตครับ พี่หอยครับแล้วพี่จะทราบว่าไม้งวดนี้มีประโยชน์อย่างไรทีมงานครับพี่ซุปรบกวนด้วยครับขอบคุณโตและพี่หอยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ทีนี้ในมุมกรรมการนะครับท่านเดากันว่า ตัวเลขที่ได้จะเป็นตัวเลขอะไรครับใครที่ทายถูก เรามีข้าวไรซ์เบอร์รี่
อุ้ย
ครับ
เป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
เป็นข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่จากบ้านของน็อตมอบให้ครับผู้ที่ทายถูกใกล้เคียง2คนครับ
ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวให้ตังค์ไปซื้อ
ชูป้ายพร้อมกันนะครับ ตอบครับ ตอนนี้มีคนกลางอยู่คนหนึ่งคือครูเงาะครูเงาะบอก
ได้แล้วแน่ๆเหรอคะ
22พี่หอยบอกว่า25แล้วก็โตบอกว่า14พร้อม เริ่มครับ
อ่ะ ปึ๊บ
โอ้โห10น่าจะ10
เหลือ15 วินาทีครับ น่าจะเป็นป้อนสุดท้ายแล้วครับ8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ ท่านผู้การครับดูจากตรงนี้ครับ มันเหมือนไม่ต่างจากโตเท่าไหร่นะครับ แต่ในนี้ครับ ในนี้มีพอสมควรเลยครับทีมงานครับพี่ซุปรบกวนช่วยกวาดลงหน่อยครับ
โอ
โอ้
้
โอเค
ตรงนี้ฮะฝั่งนั้นมีเยอะมากเลย
โห
อื้อหือ โอ้โห
โอ้
เป้าที่เรากำหนดคือ15เนี่ยเกินแน่ๆครับ เกิน15แน่ๆครับ
8แล้วป่ะ
ตัวเลขที่ได้คือ17นะครับ 17นั่นหมายความว่าคนที่ใกล้เคียงมี2คนครับคือ
เอา
โตและครูเงาะครับ ทีมงานครับหยิบขึ้นมา3ถุงเลยครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเชิญครับ
อื
เพราะว่าน้องเตรียมมาอยู่แล้ว
ม
ครับ
นี่
ค่
อืม
คือข้าวที่เขาบรรจุแบบสุญญากาศนะครับของที่ระลึกจากน้องน็อตนะครับ
ะ
ขอบคุณครับ
อืม
กรรมการ2ท่าน
ค่ะ
แล้วก็เราเหลืออีก3ถุงนะครับก็จะมีถุงนี้กับอีก2ถุงเนี่ยก็จะแจกท่านผู้ชมผ่าน Facebook ของเรา super100 นะครับพี่หอยรบกวนหน่อยครับช่วยถือหน่อย
ครับ ครับ อืมดีดีดี ช่วยถือนะ
Facebook ของเรานะครับวันนี้แจก3ถุงนะครับ
ครับ ถือ3 ถุงนะอันนี้เอาแจก
พี่อยากได้พี่ไปร่วมสนุกในแฟนเพจ super100 นะครับเรามีแจก3ถุงด้วยกัน
ได้ครับ อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวร่วมเลยแล้วกัน
ท่านผู้การครับสำหรับเกษตรกรเนี่ยปุ๋ยสำคัญมากเราเอาโจทย์ตรงนี้นะครับมาเป็นเงื่อนไขในการเล่นเกมครับก็คือเขาจะต้องฝึกทักษะบางอย่างในการให้อาหารกับพืชพันธุ์ของเขาเป็นการหว่านปุ๋ยให้ตรงจุดแต่โจทย์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามีภาพให้ชมครับ นี่คือรถไถแบบเดินตามท่านผู้การครับคนไม่เคยควบคุมมันจะไม่รู้ว่ามันยากขนาดไหนครับเดี๋ยวพี่ขุนจะทดลองครับ
ครับผม รถไถนี่ค่อนข้างขับยากครับ
นี่คือเขามีกี่เกียร์ครับ
จะมีอยู่3เกียร์ครับ
ครับ
ครับแล้วก็คันเร่งจะมีอยู่2แบบครับจะมีเร่งแบบมือบิดแล้วก็เร่งที่2ก็คือเดินหน้าครับ
อ๋อถ้าเราเดินหน้าเขาก็ไปเหมือนกัน
แมนครับไปคือกันครับ
แต่มันเหมือนเขากระชากเราเหมือนกันนะ
แมนครับเขาจะกระชากครับต้องใส่แห้งหลายในการบังคับครับ
เดี๋ยว
แล้วก็วิธีการเลี้ยวก็ต้อง กระจาบ่เหมือนรถทั่วไปครับ
น็อตครับทีมงานพี่กุลก็บอกว่ามันนึกว่าง่าย
ครับ
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันเหมือนกับว่าเวลาเขาตะกุยดินเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็จะมีแรงกระชากพาไปข้างหน้าซึ่งเวลาที่เขาไปข้างหน้าเราต้องเดินตามไม่ทัน
ครับ
คือยิ่งถ้าเราจะไปเร็วเขายิ่งกระชากเราเร็ว
แมนครับ
ท่านผู้การครับเนี่ยคือความยากนะครับให้เขา ไปตามทิศทางที่เดี๋ยวรายการจะกำหนดครับเราเพิ่มความแม่นยำขึ้นไปคูณ2ครับด้วยเงื่อนไขนี้ครับ นี่คือโจทย์จากรายการครับ รถไถแบบเดินตาม บวกกับเครื่องยิงปุ๋ยครับ ท่านผู้การครับ น็อตต้องควบคุมรถไถเดินตามครับมาถึงจุดนี้ครับยิงให้ลูกโป่งแตกครับ ท่านผู้การเห็นเป้าใช่ไหมครับจะมีเป้าอยู่ยิงโดนเป้าครับเป้าจะมีเข็มครับเมื่อเป้าโดนปุ๋ยยิงครับก็จะจิ้มให้ลูกโป่งแตกครับแล้วน็อตก็วนกลับไปอ้อมหนึ่งรอบครับแล้วก็ทำลายลูกโป่งลูกต่อไปครับ ทำลายลูกโป่ง3ลูกแบบนี้ครับแล้วควบคุมรถไปด้วย ความยากที่สุดคือเวลานะครับเราท้าทายให้น็อตทำภารกิจนี้ภายในเวลา60 วินาทีหรือ1 นาที เราให้น็อตทำภารกิจนี้โอกาสรวม2ครั้งครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่1มาครับ ไปแล้วครับ
ตอนแรกก็คิดว่าจะเฮ็ดได้ง่ายๆครับ
ตีวงครับ ยิงครับยิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดน
ไม่โดน
โอ้ยากนะเนี่ยโอ้โ
โอ้ยยากอ่ะ
คือเครื่องมันพาไปครับ
ห
โอ้ยตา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 ยพ่อเอ้ย
เครื่องมันพาหมุนตลอดอุ้ย
โอ้ยตาเขต้
โอ ย
แล้วรถไปไหนฮะ
รถไปไหนอะ
แล้วรถไปไหนฮะ
รถไปชนเครื่องลูกโป่งแตก
รถ ไปต่อ ครับเดี๋ยว
ไปไหนฮะ
น็อตต้องไปพารถกลับมาครับ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
นึกว่าไปอีกไร่หนึ่ง
ท่านผู้การครับแล้วมันก็เกิดบางเรื่องขึ้นครับ ที่เราไม่คาดคิดครับ
พัง เหรอ
ปรากฏว่า
อีหยัง
แตก
ภารกิจนี้ครับ ทำให้ เครื่องยิงปุ๋ยมันเสียหายครับ แล้วก็กระบวนการซ่อมเนี่ย ตอนนั้นเราอยู่ที่เวลาประมาณเที่ยงนะ
ครับ
พี่ทีมงานเขาจะต้องกลับไฟล์บ่ายสาม
ต้องเฝ้ากลับ
ทีนี้พอเที่ยงกับบ่ายสามเอาไปซ่อมเนี่ยมันไม่ทัน เราก็เลยตัดสินใจว่าเอาเครื่องไปซ่อมให้น้องแล้วเราดูแลค่าใช้จ่ายให้แต่ต้องเปลี่ยนโจทย์หน้างาน
อืม
กลับไปใช้วิธีดั้งเดิมแบบโบราณ
ครับ
คือใช้
เครื่องครับ
ใส่มือวานครับ
มือหว่านเอาจริงๆเนี่ย เครื่องยิงมันแรงกว่ามือเราไหม
แมนครับ
นั่นหมายความว่ามันจะยากขึ้นอีก
มันยากกว่าเครื่องยิ่งหลายเท่าครับเพราะว่าเราต้องมาล่วงแล้วก็มาเร่งขณะที่เรากำลังเลี้ยวรถยากแล้วยังมาต้องมาเร่งให้มันโดนอีก
รู้เลยนะว่ามันมีความคับแค้นใจบางอย่าง
ครับแค้นใจมาก
คับแค้นใจเพราะว่า เข้าสู่ภารกิจครับโอกาสที่2ครับมันยากขึ้นเพราะใช้มือในการขว้างครับ
ครับ
ไปครับ นี่คือแบบดั้งเดิมเลย รุ่นพ่อแม่เราทำแบบนี้เนาะแต่เอาจริงๆแล้วมันจะไม่แม่นยำเท่า
แม่นครับมันจะบ่แม่นยำครับ
ใช้มือเขวี้ยงให้โดนเหรอครับ
มันต้องเร่งให้มากดึกก็เดิมครับ
เอาละครับเป้าหมายคือนำปุ๋ยทิพย์ไปขว้างใส่เป้าที่เรากำหนดไว้ครับ60 วินาทีไปแล้วครับ
จะเขวี้ยง
ตีโค้งนะครับจังหวะตีโค้งนี่แหละครับ ต้องสาดปุ๋ยครับเรียบร้อยครับ หนึ่งลูกครับ
เฮ้ยได้ว่ะ
หนึ่งลูก ไปต่อครับ วนหนึ่งรอบครับกลับไปใหม่ครับ นี่คือเหมือนแบบปลุกเสกปุ๋ยเลยนะ
ครับเพิ่นปลุกเสก
เอาปุ๋ยทิพย์กำใส่มือครับ สาดลงไปเรียบร้อยครับสองเป้าครับ ไม่มีแรงแล้ว เพราะว่ามันไปเร็วนะ เป้าสุดท้ายครับต้องดูเวลาด้วยนะครับ เวลาเหลือ10 วินาที เรียบร้อย
โอ้เหลือ 8เลยอ่ะเอ้ยแม่นกว่านะ
โอ้โห เออ
มันแม่นกว่านะ
ใช้แรงเฮือกสุดท้ายแล้วเหรอ
ครับ
เออ
พอผ่านรอบแรกไปแล้วคิดว่าจะบ่ไหวแล้วครับเมื่อยแห้ง
โอ้แต่ ฟาดได้แรงมากนะครับเหวี่ยงปุ๋ยทิพย์ได้แรงมาก
กดดันครับ หมดแรงเลยครับพี่ โอ้ย
เป็นจังไหนเนี่ยครับความรู้สึก
เมื่อยแห้งครับรอบแรกก็เมื่อยแล้ว
เวลาที่ทำได้ 52 วินาที เก่งมากครับผม
ขอบคุณครับ
เอ๊
กลางเวทีเลยครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับเกษตรกรตัวจริงครับเกษตรกรคนรุ่นใหม่น้องน็อตทั้ง3ท่านรู้สึกไงกับน้องน็อตครับ
คือเมื่อกี้ที่ผมถาม บอกว่าทำไมช่องของน็อตทำไมคนตามเป็นล้าน ชอบอย่างหนึ่งเลยนะที่บอกว่าผมถ่ายทอดไม่ใช่แค่ความสำเร็จผมถ่ายทอดความล้มเหลวให้ดูด้วย
อืม
เฮ้ยมันเลยรู้สึกมันเป็นธรรมชาติจริงๆว่าคนเราอย่างน้อยมันต้องเริ่มจากความล้มเหลวแล้วก็พัฒนาไปหาความรู้แล้วก็เจอสิ่งที่แบบสำเร็จจนได้ ขอบคุณนะที่ทำให้คำว่าเกษตรกรไม่จนต่อจากนี้เกษตรกรจะต้องร่ำรวยไม่มีหนี้สินต่อไปเพราะคุณฮะขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับน็อตด้วยครับวันนี้พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณครับ
น็อตครับพี่ซุปบอกเล่าวิถีชีวิตการเป็นเกษตรกรยุคใหม่ของน็อตรวมทั้งเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจ ความฝันที่อยากได้แผงโซลาร์เซลล์ซึ่งตรงนี้พี่ๆปุ๋ยทิพย์เขาบอกว่าจะมีประโยชน์มากต่ออาชีพของน๊อตนะครับพี่ๆเขายินดีมากและดีใจมากที่จะช่วยเติมเต็มความฝันในส่วนนี้นะครับขอมอบงบประมาณให้กับน๊อตเพื่อรวบรวมไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์นะครับจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ 30,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และมีอีกหนึ่งสิ่งครับจะมีประโยชน์โดยตรงเลยกับผลผลิตของน๊อตนะครับรบกวนน๊อตมองด้านนั้นครับ เดินหน้า49ไปที่จอครับน๊อต แล้วก็เอามือปิดตาไว้ก่อนครับพี่ๆทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้น๊อตจากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ครับ น๊อตพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
น๊อตครับเอามือลงก่อนครับแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ รู้จักไหมครับ
ขอบคุณครับ รู้จักครับ อันนี้
คือ
คือปุ๋ยทิพย์ครับ
ถูกต้องครับนี่คือปุ๋ยทิพย์สูตร 16-8-8 นะครับช่วยให้ต้นข้าวใบเขียวตั้งแตกกอดีและสูตร 21-4-21 ช่วยให้รวงข้าวสมบูรณ์ผลผลิตดีทั้งหมดนี้นะครับมอบให้น๊อตเพื่อนำไปต่อยอดพัฒนาการทำนาให้มีผลผลิตที่ดีจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมความฝันที่มอบให้น๊อตวันนี้จากพี่ๆปุ๋ยทิพย์ 40,000 บาทจากปุ๋ยทิพย์ครับ
ขอบคุณครับ
น๊อตครับวันนี้เราทำความฝันได้สำเร็จ จากความสามารถของเรา
ครับ
น๊อตอยากจะพูดอะไรกับแม่พูดผ่านกล้องนี้เลยครับ
อยากบอกแม่ว่า จากแต่ก่อนที่มองว่าผมหมดอนาคตครับ จริงๆแล้วผมมั่นใจในเจ้าของมาโดยตลอดว่า ผมต้องไปได้ดีในสายนี่แน่นอนเพราะว่าผมศรัทธาในตัวเองครับแล้วก็มื้อนี้ผมสามารถเฮ็ดได้แล้วครับ เป็นรูปธรรมเลยครับ แล้วก็ จะ เฮ็ดให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับ จะพัฒนาตนเองไปเรื่อยๆครับ ไปให้ถึงที่สุด ผมจะพยายามหารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวโดยที่ครอบครัวบ่ต้องลำบากอีกต่อไปครับ
ท่านผู้การครับผู้ชายคนนี้คือลูกตัวอย่าง คือเกษตรกรตัวอย่างและคือคนไทยตัวอย่างเขาคืออัจฉริยะเกินร้อยเกษตรกรไทยของเราน้องน๊อตครับขอบคุณมากนะครับน๊อตที่มารายการครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวส่งให้นะน๊อตนะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
พี่ชัย
ชอบชอบ
เด็กดี
ท่านผู้ชมครับซุปเปอร์จิ๋วของเรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ปีที่ 33 นะครับเราตั้งใจมุ่งมั่นจัด 3 งานใหญ่นะครับเพื่อรวบรวมรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายครับมอบให้กับการกุศลครับเริ่มจากงานแรกของเรานะครับ Super Art Charity ครับงานแสดงศิลปะจากผู้ร่วมรายการ super100 แล้วก็น้องๆจาก super10 ครับซึ่งจะมีการเปิดประมูลเพื่อการกุศลครับ งานต่อมาก็คืองานซูเปอร์10ครับนะครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเด็กๆซูเปอร์10และคณะกรรมการรวมถึงศิลปินดารามากมาย รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ และปิดท้ายด้วยซูเปอร์10 Run ครับงานวิ่งการกุศลที่ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกได้ทั้งครอบครัวรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายครับเรามอบให้กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศองค์กรที่สนับสนุนเด็กดีที่มีความสามารถแต่ขาดแคลนโอกาสให้ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ Super 10 Super จิ๋วและ Facebook ของ Super 100 ครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมาก ขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการ เราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ